สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 3nterTrainee Official จ้า ช่องนี้เนาะเป็นช่องที่รวบรวมโรคต่างๆเนาะกับกายภาพบำบัดมาเล่าสู่ทุกคนฟังเนาะสำหรับวันนี้เรามาพูดต่อจากคลิปที่แล้ว CVA คือได้ลากวอกไปแล้วหนึ่งรอบ เราเรียนรู้กันไปแล้วว่า CVA ทำให้ร่างกายข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยเกิดพยาธิสภาพเนาะก็คือเกิดอาการอ่อนแรงเนาะนอกจากนั้นก็ยังเกิดอาการเกร็งของข้างใดข้างหนึ่งของร่างกายได้เช่นเดียวกันหมายความว่าร่างกายที่รับผลกระทบมีอยู่2แบบก็คือร่างกายได้รับผลกระทบแบบอ่อนกับร่างกายได้รับผลกระทบแบบเกร็งทั้งสองอย่างนี้ทำให้คนขยับได้น้อยลงนั่นหมายความว่าช่วงของการเคลื่อนไหวก็น้อยลงแล้วก็มีโอกาสทำให้เกิดข้อติดได้เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาอู้เรื่องง่ายที่สุดเลยก็คือการขยับข้อต่อของนิ้วมือข้อมือของผู้ป่วยที่เป็นโรคสโตรกเนาะก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยเด้อถ้าเป็นสโตรกเนาะก็จะมีอาการอ่อนแรงหรือว่าอาการเกร็งแต่วันนี้จะมาอธิบายเรื่องอาการเกร็งเป็นหลักเพราะว่าอาการเกร็งทำให้ข้อติดได้หรือว่ากล้ามเนื้อของอาการหดเกร็งได้เนาะก็ลักษณะทั่วไปเนาะของผู้ป่วยที่มีอาการเกร็งก็คือข้อศอกจะงอ ข้อมือจะกระดกลงในท่าคว่ำมือเนาะนิ้วทั้ง5อยู่ในท่ากำเนาะ และแขนจะอยู่ชิดกับลำตัวส่วนผู้ป่วยที่มีอาการอ่อนแรงเนาะก็จะมีแขนตกไปเลยเนาะหรือว่าไม่สามารถเกร็งกล้ามเนื้อใดๆได้เลยเนาะก่อนเราจะไปทำการขยับข้อมือเรามาเรียนรู้กันก่อนเนาะว่ามือเราเป็นจะได้ยังไงบ้างมือของเรามี5นิ้วเนาะทุกคนเนาะนิ้วทั้ง4จะมี3ข้อเนาะซึ่ง3ข้อจะทำได้แค่งอกับเหยียดเนาะเท่านั้นนะครับแล้วก็ส่วนนิ้วโป้งของเราเนาะจะมีแค่2ข้อเท่านั้นแต่ว่าเคลื่อนไหวทั้งได้ทั้ง4แบบเนาะก็คืองอเหยียดพับเข้าและก็กางออกต่อมาเป็นอุ้งมือของเราเนาะก็จะมี ข้อต่อระหว่างมือนิ้วมือตรงนี้เนาะที่สามารถขยับได้เล็กน้อยเนาะคือถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นกับในอุ้งมือเหล่านี้เนาะก็ทำให้การทำงานของมือผิดไปได้ถัดจากนั้นเนาะเรามาพูดกันถึงข้อมือเนาะข้อมือของเราเนาะจริงๆแล้วมันประกอบด้วยกระดูกเล็กๆๆๆๆซึ่งสามารถขยับได้4ทิศทางเนาะก็คือกระดกลงกระดกขึ้นบิดไปทางซ้ายแล้วก็บิดไปทางขวาส่วนข้อสุดท้ายที่อยากให้รู้จักก็คือข้อปลายท่อนแขนเนาะที่สามารถทำการคว่ำมือแล้วก็หงายมือได้เนาะโดยหลักการของการยืดในวันนี้เนาะขอฮ้องว่า passive เนาะง่ายๆก็คือเรามี passive 2 แบบในวันนี้ที่จะมานำเสนอเนาะก็คือ passive ROM กับ passive stretching passive ROM หมายถึงว่าเราจะให้ผู้ป่วยสามารถขยับเคลื่อนไหวได้ในช่วงที่ผู้ป่วยสามารถทำได้หรือว่าเท่าที่ผู้ป่วยไม่เจ็บเนาะ passive stretching หมายถึงว่าการขยับเคลื่อนไหวแล้วทำค้างไว้เนาะเพื่อเพิ่มช่วงของการเคลื่อนไหวและก็การยืดคลายกล้ามเนื้อสามารถทำได้เนาะตลอดทั้งวันเลยเนาะจะวันละ 3-4 ครั้งก็ได้เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนทำได้ทุกเวลาเนาะทำช้าๆเนาะทำท่าละประมาณ10 ครั้งและในกรณีที่เราอยากยืดค้างไว้เนาะให้ค้างไว้ประมาณ 5-10 วินับในใจเนาะ 1 2 3 ห้ามนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นี่มาเอาเนอะให้ทำตามทิศทางที่สามารถทำได้ ห้ามทำท่าพิสดารเนาะเพราะว่ากล้ามเนื้อหรือว่าข้อต่อหรือว่ากระดูกอาจเกิดอุบัติเหตุได้รับอันตรายได้เนาะวันนี้เนาะเราก็จะมาทำทั้งหมดเนาะ คือดูเนาะแบบ passive ROM เนี่ย5รอบ แล้วก็แบบ stretching อ่ะ3รอบ แล้วก็ไปทำพร้อมๆกันเลยเนอะอ่ะไปท่าที่1ท่าขยับนิ้วทั้ง4เนาะให้คนดูแลเนี่ยประคองที่ข้อมือ จับนิ้วทั้ง4เนี่ยเหยียดออก แล้วก็งอเข้า ทำพร้อมกันนะครับ1 2 3 4 5ต่อไปเราจะทำค้างไว้เนาะเหยียดออกแล้วค้างไว้ครับครั้งที่1 1 2 3 4 5งอเข้าครับ นับ1 2 3 4 5ครั้งที่2เหยียดออก1 2 3 4 5งอเข้า1 2 3 4 5ครั้งสุดท้าย1 2 3 4 5งอเข้า1 2 3 4 5ท่าที่2เหยียดนิ้วโป้ง ให้คนดูแลเหยียดข้อมือให้ตรงและเหยียดนิ้วทั้ง4ออกเหยียดนิ้วโป้งออกแล้วงอเข้าทำพร้อมกันนะครับ1 2 3 4 5ทำค้างไว้นะครับครั้งที่1 1 2 3 4 5งอลง1 2 3 4 5ครั้งที่2 1 2 3 4 5งอลง1 2 3 4 5ครั้งที่3 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ผ่อนคลาย ต่อจากท่าเมื่อกี้นะครับให้ผู้ดูแลกางนิ้วโป้งออก แล้วพับไปทางด้านนิ้วก้อย ทำพร้อมกันนะครับ1 2 3 4 5ทำค้างไว้นะครับครั้งที่1 1 2 3 4 5พับไปทางนิ้วก้อย1 2 3 4 5ครั้งที่2 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ครั้งสุดท้าย 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 แล้วก็ผ่อนคลาย ท่าที่ 3 ท่าขยับอุ้งมือ ให้ผู้ดูแลจับนิ้วทั้ง 4 เหยียดออก นำนิ้วโป้งทั้งสองของผู้ดูแล วางตรงบริเวณอุ้งมือ นวดคลึงเล็กน้อยแล้วแบะออก ท่านี้เราทำค้างไว้เท่านั้นนะครับ นับพร้อมกัน 1 2 3 4 5 ครั้งที่ 2 1 2 3 4 5 และครั้งสุดท้าย 1 2 3 4 5 ผ่อนคลาย ท่าต่อไปนะทุกคน ท่าที่ 4 ท่าขยับข้อมือ ให้ผู้ดูแลประคองที่ข้อมือก่อน แล้วขยับทั้งฝ่ามือขึ้น แล้วกระดกลง ทีนี้ทำพร้อมกัน กระดกขึ้น 1 2 3 4 5 ทีนี้ทำค้างไว้กระดกขึ้น 1 2 3 4 5 ลง 1 2 3 4 5 ขึ้น 1 2 3 4 5 ลง 1 2 3 4 5 ครั้งสุดท้าย 1 2 3 4 5 ลง 1 2 3 4 5 กลับมาตรงกลาง ผ่อนคลาย ท่าสุดท้ายนะทุกคน ท่าที่ 5 ท่าคว่ำมือหงายมือ ให้ผู้ดูแลเนาะจัดข้อมือของผู้ป่วยให้ตรง ประสานมือเข้ากับมือผู้ป่วย ส่วนมืออีกข้างหนึ่ง จับตรงข้อมือ ค่อยๆบิดให้ข้อมือหงายขึ้น แล้วค่อยๆบิดให้คว่ำลง ทำพร้อมกันนะ 1 2 3 4 5 ทีนี้เราทำค้างไว้ 1 2 3 4 5 คว่ำลง 1 2 3 4 5 ครั้งที่ 2 1 2 3 4 5 คว่ำลง 1 2 3 4 5 สุดท้าย 1 2 3 4 5 คว่ำลง 1 2 3 4 5 จัดมือให้ตรง แล้วผ่อนคลาย และทั้งหมดทั้งมวลน่ะของวันนี้เนาะประโยชน์ของมันน่ะก็มีอยู่ว่า 1 ผู้ป่วยสามารถเคลื่อนไหวในช่วงที่สามารถเคลื่อนไหวได้ 2 ลดอาการเกร็งในผู้ป่วยที่มีอาการเกร็ง และ 3 ป้องกันข้อติดที่จะเกิดขึ้นในผู้ป่วยสโตรกก็วันนี้เดินทางมาถึงสุดท้ายแล้วเนาะก็ฝากคลิปของ 3nterTrainee Official ไว้ในอ้อมกอ้อมใจของทุกๆคนเนาะก็ไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe และสุดท้ายก็กดกระดิ่งตัวกดฮือโมทุกอย่างกดเสร็จแล้วก็กดปุ่มกากบาทออกไปเลย <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกับเพื่อนๆส่งเสียงหน่อยค่ะ บ๊ายบาย